อะไรครับเพิ่งตื่นเพิ่งลงรถ
อันนี้ทีมช่องอะไรครับผม
ห้าห้าครับ
R5R5team ครับผมไปเที่ยวไหนมาครับ
ไปเที่ยวพัทยา
โอ้พัทยาพัทยามืดจังเลย
พัทยา
พัทยาเฮียอะไรครับนี่มัน
พัทยาแลนด์ครับตอนนี้อยู่ที่พัทยาเนี่ยเหรอ
ไอ้เฮียมันดูมันดูนี่ตรงนี้หลอนสัตว์ไอ้เฮีย
แต่สุภาพนะป้ายที่นี่มันติดเลย
โอ้มืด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 เฮ้ยชิวจัดชิวจัดโอ้โหดูวัยรุ่นครับวัยวัยรุ่นครับวัยรุ่นอเมริกาอเมริกาบางนานะเฮ้ยโอ้โห ตอนนี้ตอนนี้ตีหนึ่งเอ้ยตอนนี้กี่โมงแล้วโทรศัพท์มาดูดิกี่โมงแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วครับ
โอ้โหยังไม่ได้ดูดูโทรศัพท์มาดูโทรศัพท์มา
มาเอาดอกัน
โทรศัพท์มาครับผม
ไม่ระบาย
ดูโทรศัพท์มาดิ
มามาเอาดอกัน
ตีหนึ่งครับ
ดูครับ ตอนนี้ดูแล้วครับ
ดูเวลา
มาโคตรชิลแม่งมาเดินเล่นนะครับกี่โมงแล้วดู
ตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งแล้วครับผมโอ้โห
ตีหนึ่งเศษเศษๆเองครับ
สุดยอดอ่าเดินนำเลยครับผม
ดูดูดูบรรยากาศ
โอ้ตามมาตามมาเดี๋ยวพี่มาชัวร์
โอ้โห โอ้โหทำอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเหี้ยเราด้วยครับน้องโอ้โหเราด้วยครับน้องโอ้โหเราด้วยครับน้องโอโอเคเจอกันครับผมบ๊ายบาย มาเดินเล่นได้เฉยนะ。